เอาร่างโกโจมารีไซเคิลก็แล้วต่อสู้กับสุกุนะในศึกล้างแค้นครั้งนี้ครับแต่ก็ดูแล้วแหมยังไม่ค่อยจะได้เห็นแววชนะอะไรมากมายสักเท่าไหร่เลยนะก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยและหมูหวานที่เพจเราขายด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มแล้วครับสำหรับมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่สองร้อยหกสิบสองครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยครับทั้งสุกุนะและยูตะในร่างโกโจทำการไขว้นิ้วครับผมเรียกว่าไขว้นิ้วในลักษณะเดียวกันเลยครับต่างฝ่ายต่างกางอาณาเขตใส่กันครับโดยตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าเขตแดนของยูตะเนี่ยได้ทำการปกคลุมทั้งยูตะแล้วก็สุกุนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งแน่นอนครับว่าการต่อสู้ภายในอาณาเขตนั้นเนี่ยทั้งยูจิและก็โทโดนั้นครับจะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับตอนนี้มีคำบรรยายครับว่าเขตแดนขนาดจิ๋วที่โกโจซาโตรุรีดเร้นออกมาเพื่อต่อกรกับอาณาเขตของสุกุนะสามารถทนอานุภาพอาคมเทวาคารซ่อนมารซึ่งแผ่พุ่งจากภายนอกอาณาเขตสู่เปลือกนอกของเขตแดนได้ราวๆสามนาทีครับภาพตอนนี้บอกเลยครับว่าอลังการกันพอสมควรครับการปะทะกันของอาณาเขตทั้งคู่นะตอนนี้ทางด้านยูตะกำลังครุ่นคิดครับว่าการสับเปลี่ยนร่างอาจารย์โกโจก็มีส่วนช่วยให้อาคมเขตแดนของยูตะนั้นพัฒนาขึ้นครับและถ้าพิจารณาจากระดับความเหนื่อยล้าของสุกุนะเนี่ยยูตะเขาก็คิดว่าน่าจะประคองอาณาเขตได้ถึงสามนาทีเหมือนกับที่อาจารย์โกโจเคยทำครับส่วนทางด้านสุกุนะเองครับตอนนี้สุกุนะเนี่ยได้จัดการขจัดกรอบกำจัดเวลาเก้าสิบเก้าวิทิ้งไปแล้วครับโดยทำการบีบขอบเขตอานุภาพของเทวาคารซ่อนมารลงมานั่นเองครับคำอธิบายเนี่ยสื่อว่าตัวสุกุนะนั้นครับย่ออานุภาพของอาณาเขตตัวเองลงมาให้เหลือแค่ระดับเดียวกับอาณาเขตที่ทางด้านยูตะกางออกมาเหมือนกันนั่นเองครับทั้งสุคุนะและยูตะต่างมีความคิดที่คล้ายๆกันครับว่าในช่วงระยะเวลาสามนาทีนี้ครับผมจะเป็นการตัดสินการต่อสู้ของพวกเขาครับยูตะตั้งใจครับว่าตัวยูตะเนี่ยจะต้องโจมตีสุคุนะให้เจ็บหนักๆไปเลยครับจนถึงขนาดที่ว่าตัวสุคุนะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะประคองเทวาคารซ่อนมารได้ภายในสามนาทีนี้ครับส่วนทางด้านสุคุนะเองเนี่ยก็ตั้งใจครับว่าเขาเนี่ยจะทำลายพื้นที่ไร้มาดโดยไม่ต้องรอให้ครบสามนาทีครับและหลังจากนั้นครับซูนะเนี่ยก็ค่อยทำการขยายอาณาเขตออกเพื่อทำการฆ่าคนที่เหลือให้เฮี้ยนไปเลยครับศึกครั้งนี้เนี่ยมันจะได้จบจบลงไปสักทีหนึ่งอะนะตอนนี้ครับยูตะเนี่ยกำลังจะใช้อาคมเพื่อเล่นงานซูนะครับแต่แล้วครับผมซูนะก็ทำการเข้าประชิดตัวยูตะครับแล้วก็ต่อสู้กันในระยะประชิดครับคือเราจะเห็นว่าเจ้าซูนะเนี่ยทำการล็อกแขนยูตะครับผมแม่งก็ใช้มือด้วนๆนี่แหละครับผมล็อกแขนยูตะนะ โคตรเจ๋งนะผมแล้วก็ทำการซัดหน้ายูตะไปหนึ่งทีครับตอนนี้ยูตะก็เรียกว่างงๆเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับว่าเฮ้ยตัวซูนะเนี่ยมันเจาะเขตแดนไร้พ่ายได้ยังไงวะแต่ยูตะก็เข้าใจในทันทีเหมือนกันครับว่าทางด้านซูนะเนี่ยคงจะทำการขยายอาณาเขตนั่นเองครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางด้านยูตะเองเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับว่าทางด้านซูนะเนี่ยทางทางที่กางอาณาเขตอยู่เนี่ยยังสามารถขยายอาณาเขตได้อีกด้วยอย่างนั้นหรอ ทางด้านสุคุนะครับตอนนี้เขากำลังคิดว่าเมื่ออยู่ภายในอาณาเขตแล้วเนี่ยอีกาของเมเมเองก็ไม่สามารถแทรกตัวเข้ามาในอาณาเขตได้ครับทำให้การต่อสู้ภายในเขตแดงครั้งนี้เนี่ยบุคคลภายนอกเนี่ยจะไม่ได้รับรู้ข้อมูลใดๆเลยนั่นเองครับซึ่งการต่อสู้ก็ค้างคากันอยู่แค่นี้ครับและแล้วภาพก็ตัดไปที่ทางด้านลิกาครับผมซึ่งเราก็จะเห็นว่าลิกาเนี่ยกอดร่างที่ไร้วิญญาณของยูตะอยู่นั่นเองครับลิกานี่ถึงกับร้องห่มร้องไห้เลยทีเดียวเชียวนะมีคำบรรยายทิ้งท้ายไว้ครับว่าลิกาปรากฏตัวขึ้นมาโดยสมบูรณ์แต่ทว่าแล้วก็เป็นการจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับอ่ะอย่างที่เคยเกริ่นไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเนื้อหาตอนนี้เนี่ย มันจะน้อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผู้แต่งเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพครับก็เลยมีผลงานสั้นๆออกมาในตอนนี้เพียงแค่นี้แหละครับผมแล้วมหาเวทผนึกมารเนี่ยครับผมก็จะงดกันยาวๆอีกด้วยครับก็เรียกว่างดกันไปสองอาทิตย์เลยทีเดียวเชียวครับผมเราก็จะได้รับรู้เนื้อหาตอนถัดไปอีกทีนึงเนี่ยก็คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนไปเลยนั่นเองครับผม หยุดกันยาวพอสมควรนะก็โอเคตามนั้นนะครับผมรอตอนใหม่อีกทีก็คือช่วงสิ้นเดือนเลยละกันนะและบทนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ